นิรันวิลล์ 3 คำตอบที่ใช่ของคนกรุงเทพ อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ไร้มลภาวะทางเสียง ตั้งอยู่บนทำเลศูนย์กลางเมืองแห่งอนาคต รายล้อมด้วยสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ ใกล้สวนหลวงร.9 ใช้วัสดุคุณภาพมาตรฐานอุตสาหกรรม บ้านได้ถูกออกแบบได้อย่างลงตัวในทุกตารางนิ้ว เพื่อตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ เงื่อนไขพิเศษ รับเงินปันผลร้อยละ 2 ต่อปีทุกเดือน นาน 24 เดือน พร้อมฝ้าหลุมเล่นระดับ ค่าโอน ค่าจดจำนอง และที่สำคัญ สุขภาพและอนาคตที่ดีของคนที่เรารัก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ thaihomemaster.com หรือโทร 02 328 0985-8